รายงานผลการปฏิบัติงานของนางกนิกา ซาหยอง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 นางกนิกา ซาหยอง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ได้ตระหนักในความสำคัญของการศึกษาในยุคไทยแลนด์ 4.0 ที่ผู้บริหารสถานศึกษาในยุคใหม่ จะต้องมีคุณลักษณะที่โดดเด่น เหมาะสม มีความรู้เชิงทฤษฎี ทักษะ บทบาทหน้าที่ คุณธรรม และประสบการณ์ ทางการบริหารการศึกษายุคใหม่ เพื่อนำสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จ สามารถตอบสนองต่อการแข่งขัน และมีความทันสมัยต่อโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยมีวิสัยทัศน์ในการทำงานคือ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งยกระดับคุณภาพผู้เรียน สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โดยมีนางกนิกา ซาหยอง เป็นผู้นำในการพัฒนาในทุกๆด้าน การปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ได้มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จนบรรลุเป้าหมายการศึกษาแต่ละด้าน อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังนี้ ด้านงานวิชาการ ผลการปฏิบัติงานในการบริหารหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับประถมวัย มีการพัฒนาหลักสูตรประถมวัยอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ได้นำนวัตกรรมวิธีการสอนแบบ High Scope มาทดลองใช้ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย บูรณาการกับบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อเตรียมความพร้อมพื้นฐานในด้านการคิดวิเคราะห์ให้กับผู้เรียนชั้นประถมวัย ส่งผลให้นักเรียนได้มีพัฒนาการสมวัย ด้านการวางแผน การลงมือทำ การคิดวิเคราะห์ และการนำเสนอผลงานให้กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออก ระดับประถมศึกษา ได้นำนวัตกรรม ภาษาพาเพลิน บันได 7 ขั้น มาใช้ในการแก้ปัญหา และการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีการจัดการศึกษาพิเศษให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวน 23 คน โดยครูผู้รับผิดชอบได้นำนวัตกรรม หนึ่งหน้าพาเก่ง อ่านได้ในระยะเวลาอันสั้น มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับ ผู้บริหารได้มีการกำกับติดตามการใช้หลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินไปปรับปรุงในหลักสูตรสถานศึกษา ในส่วนของหลักสูตรท้องถิ่น ได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เรื่องการจักสานมวยนึ่งข้าว ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการส่งเสริมด้านวัสดุอุปกรณ์ สื่อนวัตกรรม เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานสถาบัน สถานศึกษาต่างๆ และกับครูผู้สอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศภายในที่เข้มแข็งทางด้านการเรียนการสอน และการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานทุกกลุ่มงาน มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการตามศักยภาพของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลและรายงานอย่างเป็นระบบ ด้านงานบริหารงานบุคคล มีการปฏิบัติงานดังนี้ มีการวางแผนอัตรากำลัง โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำโครงการพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าทางวิชาการ มีโครงการส่งเสริมให้ครูเข้าอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาวิชาชีพ มีการส่งเสริมให้ครูมีการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน ทุกฝ่ายบริหารงาน กลุ่มงานและทุกงาน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร ตามโครงสร้างการบริหารงาน การนิเทศติดตาม การบริหารงานตามภาระที่ได้รับมอบหมายแต่ละบุคคล มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข พัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร ด้านการบริหารงานงบประมาณ ผลการปฏิบัติงานดังนี้ มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากร มีส่วนร่วมในการจัดทำ มีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการบริหารงานการเงินและบัญชีอย่างครบถ้วน ตามระเบียบถูกต้องเป็นปัจจุบัน ตรวจสอบได้ มีการบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ มีการจัดซื้อและจัดจ้างครบตามขั้นตอน ถูกต้องตามระเบียบ รวดเร็วและทันเวลา มีการเก็บรักษาหลักฐานอย่างเป็นระบบ จัดทำบัญชีพัสดุครุภัณฑ์อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการบำรุงรักษา ปรับปรุง ซ่อมวัสดุให้มีการใช้งานได้ดี มีการกำกับติดตาม ให้มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และจำหน่ายวัสดุ บริหารงานงบประมาณ โดยยึดหลักความคุ้มค่า โปร่งใส และตรวจสอบได้ ด้านการบริหารงานทั่วไป ผลการปฏิบัติงานดังนี้ มีการจัดตั้งสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังประชาธิปไตย ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3 ด้าน คือ ด้านคารวธรรม ด้านสามัคคีธรรม และด้านปัญญาธรรม ฝึกฝนการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ส่งเสริมการมีวินัยนักเรียน มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียน ให้คำแนะนำปรึกษานักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ มีการจัดตั้งกองลูกเสือสำรอง ลูกเสือเนตรนารีสามัญ จัดทำการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตร และหลักการจัดกิจกรรมแต่ละประเภท มีการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้เด็กวัยเรียนแข็งแรงและฉลาด มีพฤติกรรมด้านสุขภาพที่ดี มีการดำเนินการด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อบรรยากาศการเรียนการสอน มีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายใน มีการประกันคุณภาพการศึกษา มีการระดมทุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา และมีการร่วมกิจกรรมทางสังคมและชุมชนอยู่เสมอ ผลงานที่ประสบความสำเร็จและความภาคภูมิใจในรอบ 6 เดือนนี้ได้แก่ เด็กหญิงณัชยาดาสอนวิเศษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัล นักเรียนพระราชทาน กลุ่มจังหวัดที่ 9 โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับรางวัลชมเชย โรงเรียนพระราชทาน กลุ่มจังหวัดที่ 9 โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับเกียรติบัตรการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน ชั้นป.3 NT ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้รับเกียรติบัตรการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง รับโล่รางวัล องค์กรที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ โครงการโชป้าแอนด์ชัยป้าเกม New Normal ประจำปี 2563 รางวัลดีเด่นด้านการดำเนินงาน การประกวดหนูเพชรคอร์เนอร์พลัสโควิด-19 ปี 2564 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง และภาคีเครือข่ายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ กลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นักศึกษาปริญญาโทคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น เดินทางเข้าสัมภาษณ์นางกนิกาซาหยอง ในหัวข้อการบริหารสถานศึกษา โดยใช้พุทธนวัตกรรมในการบริหาร โรงเรียนบ้านโคกสว่างจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 การปรับตัวของสถานศึกษาให้เข้ากับยุค New Normal ตามมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 และอีกหนึ่งผลงานอันภาคภูมิใจของนางกนิกาซาหยอง ได้รับบรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสพฐ.ลงวันที่ 15 กันยายน 2564 ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา นางกนิกาซาหยอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง ขอบพระคุณค่ะ